โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะฮะครับตอนนี้อยู่กับ Errol นะฮะ ใน take ที่สามแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าป่าแล้ว ก็คือตอนนี้ยังจับทางตัวมันไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาจับทางกันในรอบที่สามเป็นในแบบเวอร์ชัน jungle นะฮะ ก็จะออกเป็นแบบ เป็นดงเป็นดาบ damage ปกตินะฮะ ปึ๊บ ตัว passive มันเวลาตีครั้งที่สามมันจะตีแรงขึ้นนะ อันนี้ใส่ rune คีมาด้วยนะ เพื่อให้มันมีโอกาสตีติดคีนะ โอ้เหมือนฮิตนั้นจะคีได้นะ หรือหรือมันจะเป็นทางนี้วะ What? อะไรวะนะ ก็ติด passive ไปดีกว่า passive ก็คือเก็บ stack ห้าครั้งเนาะ แล้วก็ตีดูดเลือดตีแรงขึ้นนะครับ และก็บางลง หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ไป ไปเดินแก๊งเนี่ย แต่ลมอยู่ข้างล่าง นิ่งอยู่ตรงกลาง โอเค ตี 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 โอ้ยไม่ถึง แขนสั้น อุ้ย เฉียวหัว ไปแล้ว ไปแล้ว ตี ตี ตีไปก่อน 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 skill skill หนึ่ง ดาบพิฆาต เอ๊ะ หรือมันต้องค่อยๆเล่นวะ พี่รู้สึกว่าตอนนี้อาจจะอัพท่าหนึ่งนำหรือเปล่า เพราะว่าจะใช้ท่าหนึ่งบ่อยกว่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาอัพท่าหนึ่งนำดีกว่านะ <laughs> หรือท่าสองใช้บ่อยก็จริงแต่ว่าใช้ทีไรแล้วแบบเหมือนเป็นท่าปิดตายทุกทีเลย เดี๋ยวพี่ลองอัพหนึ่งนำก่อนนะ ถึงท่าหนึ่งจะแบบ ไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าพี่ได้ว่าน่าใช้บ่อย มาตอนนี้อาจจะไม่ได้เก็บมังกรนะฮะ อันนี้เราใส่รูนคีไปแล้วมันก็จะตีคีแรงนิดนึงนะฮะ โอเคมา ตัวมันแอบเดินช้าเหมือนกันนะ โอเคมา ลิงเหมือนจะขึ้นบนนะเมื่อกี้เห็นไหม เพราะว่านั่นอยู่เฮ้ยทัที ยกเข้าไป มันเดินหนีง่ายจังวะ อัพหนึ่งนำไปก่อนแล้ว ซึ่งได้ใช้แต่หนึ่ง หนึ่งถ้าใช้โดนแล้วมันจะแบบ พลิกตัวเองไปข้างหลังเขานะฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ ตีสวย ไหวบ่นะ ถ่ายก่อนเดียว ไม่อยากสดเท่าไหร่เลย สดและทรงไม่ดี อืมแล้วเขามายืนจ้องเรา เอางั้นเลยเหรอ ได้นะ เฮ้ยเอ้ยได้อยู่นะ <laughs> มีอะไร สับโป้งไป Ultimate ว่ะ ที่มันจะเป็นทางนี้วะทุกคน เออ ไปแล้ว ล้วง เออเพื่อนฝากด้วย เฮ้ย เฮ้ย What was that? โอเคแม่งโคตรแขน ปีศาจเขมือบโลก จริงๆช็อตเมื่อกี้แค่ช็อตช็อตฟลุกนะ มันไม่ใช่ช็อตที่โหดหรอก เราคิดมาก อืม
An enemy has been defeated.
โอเคพี่พี่พี่อัพหนึ่งนำอ่ะน่าจะเป็นทางนี้แหละเพราะหนึ่งรู้สึกใช้บ่อยมากนะครับ skill หนึ่งมันไกลกว่าระยะพุ่งนะคือมัน ถ้ามันไม่โดนมันก็ยังกวาด skill อยู่ดีนะ โอเคมาเราเล่นใน full damage แล้วนะตอนนี้ โอเค แต่ก็น่าโดนชุดเดียวตายเหมือนกันนะเราอะ เฮ้ยโหจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องไปเปิดงาน มันอยู่ข้างบนเต็มเลยอะ แล้วจะรอดเหรอ โอ้ยมาเป็น ไป <laughs> สับเข้าออก เล่นแบบ jump scare มาตีมังกรกันดีกว่า มาเล่น ไม้สุดให้หยุดที่คำว่าแรง เฮ้ยลิงลิงลิง โอเค อึ้งเข้าไป เฮ้ยเอา นี่มันยังไม่มันสีไม่เกือบจบเลยเนี่ย แต่ยังไม่จบแค่เกือบเนี่ย เอาเลยจ้า แพ้แล้วคลิปลงด้วยเอากำ ไงงั้น อาจจะแพ้ก็ได้แต่เนี้ย คีสองพันว่ะ มันไหวเพราะอยากลอง ใส่เดียวกับ Dark Slayer โอ้ตีไม่เข้าเลย เข้าไป โอ้โหโอ้โหตัดเลือดเข้าไป เจ็บปวดว่ะแต่จิ้มทีละสองพันก็ได้นะแรงอยู่ ไม่พอได้ ต้องการไอเทมดูดเลือดเพิ่มสักชิ้น แต่มันไม่ได้ดูดแรงอย่างนั้นนะต้องแบบไปตีกับคนปะถ้าไม่ตีกับคนมันไม่ค่อยแรงนะ นี่ใส่ดูดดูดเลือดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
Attack the Abyssal Dragon! The great dragon has been summoned!
เอ๊ะเมื่อกี้เราหลบ skill ได้เหรอ มาออกคีละ อาจจะดูแปลกๆไงนะแต่ว่าตัวนี้เวลาตีครั้งที่สามมันตีแรงขึ้นเท่าครึ่งนะ ก็อาจจะใช้ทำงานคู่กับคีได้อยู่นะ
So sad all the time.
กูเชี่ยไม่โดน โอ้เสียดายเมื่อกี้โดนน่าจะตายนะ เลย flicker อะ
Your team has destroyed a tower.
I lost two of my loved ones.
หนึ่งนะดูจังหวะ ฝากเข้าไป มีคนบอกว่าเป็นอมตะตอนพุ่งนะฮะ เดี๋ยวอ่าน skill ก่อนมันเขียนว่า อ๋อเป็นอมตะตอนพุ่งนี่หว่าลืมอ่านไปได้ไงวะเนี่ย
Has destroyed a tower.
เราพุ่งเข้าไป ก็เปิดท่าหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยล่ะ
An enemy has been defeated. Onslaught.
บ้า <laughs> เออวิธีการรวมมันก็ง่ายดีนะ What?
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ทีมมันดีอ่ะตัวมันโหดเหรอ ก็ยังไม่สามารถสรุปผลได้นะฮะ อ๋อเฮียสวยครับพี่เฉย มันใช่เหรอทุกคนมันใช่เหรอ มันทีมดีหรือเปล่าตอนนี้อันนี้มันของนำพี่คิดว่าเราควรจะต้องรีวิวสองเกมให้เห็นภาพมันชัดขึ้นเดี๋ยวตาหน้าเราเป็นแบบยืนเลนแล้วกันเนาะคงยังอยู่กับรูนครินะฮะแต่นี้มายืนเลนแทนแล้วเอาสเปลวิ่งมานะครับ โอ้โห skill หนึ่งมันกวาดแต่ข้างหน้าเนี่ยเพราะงั้นมันเป็น skill เอ โอ อี นะฮะ ถ้าเกิดโอ้โห โอ้โหไม่น่ารอด เฮ้ยได้ได้ได้แล้วโอ้โห โอ้โห เออแม่งไม่น่ารอดอะถูกแล้วให้ตายเถอะกันในป้อมกันตีในบ้านเนี่ย โอ้โห อะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหตายโอ้โห กดอันติไม่ทันอะกดจะมางางขึ้นมา โอเค เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้จะตีขึ้นเตะขึ้นขึ้นขึ้น
Defeated.
โอ้โห โอ้โห มาเลยช็อตเดียวเหยียบหัว ตุ้ม หัวแตกเลย เออ ได้อยู่นะ ถ้ามีคลิปที่สองอ่ะอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 โดน ulti เทลเมื่อกี้ ไม่ได้ขยับเลยอะ ulti ยังกดไม่ทันเลยเมื่อกี้กดท่าหนึ่งไม่ทันนะซวยจัดเลย
An ally has been defeated.
โอ้ก่อเกิดจะได้แล้ว
Enemy ultimate.
โอ้ โอ้ย
Enemy has been defeated.
อืม
Lost.
ก็สำหรับเออเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าตัวมันแบบขนาดไหนนะ แต่พี่ว่าตัวมันน่าเล่นระดับหนึ่งนะด้วย ulti อะไรเงี้ย ulti มันค่อนข้างดีเลยนะแบบในความสามารถในการล้วงอะไรเงี้ย ส่วนท่าหนึ่งเราใช้งานบ่อยนะครับ แต่ถ้ายืนเลนอาจจะใช้อัพสองนำก็ได้นะ ถ้าไว้แบบเคลียร์ wave นะครับ แต่หนึ่งมันใช้มันใช้ได้ดีเวลา fight นะ แบบใช้แล้วแบบ ได้เคลียร์ damage ได้อะไรอย่างงี้นะครับ ใช้ skill สามารถโดนแล้วดูดเลือดได้อะไรอย่างงี้ ต้องมารอดูนะว่ามันจะออกมาแนวไหนนะ แต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยตอน ulti เข้าไปเนี่ย รู้สึกว่าพอแค่เข้าไปแล้วปิด finish shot เขาโดยชุดเดียวไม่ได้เนี่ยเหนื่อย อาจจะเป็นต้องออกต้องพวกกับดับแดง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องเป็นตัวชุดเดียวตายซะมากกว่าเพราะจังหวะมันช้ามาก เวลา late game เนี่ยเล่นยากอยู่พอสมควรนะ มันแบบตัวมันแอนิเมชันค่อนข้างช้านะลด cooldown อาจจะแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ประเด็นละประเด็นอาจจะเป็นแบบชุดจังหวะเดียวควรจะได้ตัวตัวนั้นมาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นออกหยิบระเบิดมาอาจจะดีก็ได้ เมื่อกี้พี่หยิบวิ่งไวมาไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่ว่าอาจจะเป็นแบบตัวล้วงถ้านึกภาพไม่ออกคล้ายๆสกัด แต่เวอร์ชันล้วงง่ายกว่าอะไรประมาณนี้เนาะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะ ส่วนไอเทมพี่ว่าอาจจะเป็นสาย burst damage กันนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวตำแหน่งล้วง carry เป็นหลักนะ ยืนเลนอาจจะไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าวิธีการล้วงมันค่อนข้างรุนแรงนะ ประมาณนั้น คืออีกอย่างที่พี่สงสัยก็คือ passive ของ Errol เนี่ยที่มันเขียนว่า skill ของ Errol จะทำการดูดเลือดทั้งหมดเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะฮะ คือมันจะดูดเลือดตามค่าดูดเลือดหรือเปล่า หรือว่ามันดูดเลือดตามค่า skill นะครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเวลาพี่ออกของไอเทมประเภทดูดเลือดแล้วเนี่ย เวลา skill แล้วมันจะได้เลือดขึ้นมาแบบตาม damage เลย หรือเปล่านะฮะ อันนี้ไม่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 มั่นใจนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ตอบกันหน่อยนะฮะ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ